สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easy and Simple Investor นะครับ สำหรับวันนี้นะครับกองทุนที่เราจะมาทำความรู้จักนะครับ แล้วก็มาลองดูข้อมูลกันเนี่ย จะเป็นกองทุนที่ผมเชื่อว่าใครๆหลายๆคนเนี่ยก็คงจะให้ความสนใจนะครับ แล้วก็ติดตามรอนะครับ ก็คือกองทุนรวมหุ้นไทยนั่นเองนะครับ ในการนำเสนอข้อมูลกองทุนรวมที่ผ่านมานะครับ ผมได้แนะนำกองทุนรวมตราสารหนี้กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ฟังเนี่ยมาเปิดดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ สำหรับคิวในวันนี้ครับคิวที่ 3 แล้วก็คือกองทุนรวมหุ้นไทยนั่นเอง หัวข้อที่ผมจะพูดในวันนี้ครับเกี่ยวกับกองทุนรวมหุ้นไทยเนี่ยผมขอแบ่งเป็น 4 หัวข้อใหญ่ๆนะครับ ก็คือ ลักษณะทั่วไปของกองทุนรวมนะครับ การแบ่งประเภทของกองทุนรวมหุ้นไทย ผลตอบแทนในอดีตว่าเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือผมก็จะทำการสรุปครับว่า กองทุนรวมหุ้นไทยเนี่ยเราสามารถพิจารณาลงทุนอย่างไรได้บ้างนะครับ หัวข้อแรกนะครับเราไปดูเรื่องลักษณะทั่วไปของกองทุนรวมหุ้นไทยนะครับ กองทุนรวมหุ้นเนี่ยนะครับ ถ้าตามในเว็บไซต์หรือในเอกสารทางการเงินนะครับ เกี่ยวกับการลงทุนเนี่ยก็อาจจะมีชื่อเรียกนะครับ เรียกว่ากองทุนรวมตราสารทุนนะครับ อันเนี้ยอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจก่อนว่าบางเอกสารเนี่ยเราเปิดไปอ่านแล้วเจอเฮ้ยกองทุนรวมตราสารทุนมันคืออะไร จริงๆมันคือกองทุนรวมหุ้นนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะใช้คำว่า equity fund นะครับ กองทุนรวมหุ้นไทยนะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่ายังไงก็คือเน้นลงทุนในหุ้นของบริษัทที่จดในตลาดนะครับหลักทรัพย์ของประเทศไทย แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือใน1กองทุนเนี่ยนะครับ ผู้จัดการกองทุนเนี่ยจะมีการกระจายการลงทุนหุ้นในบริษัทต่างๆเนี่ยแล้วแต่นโยบายของกองทุนนั้นๆนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจำนวนนะครับมันจะอยู่ประมาณสัก 10 ถึง 50 บริษัทเลยในตอน1กองทุนนะครับ บางทีเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกอย่างบางคนเนี่ยรักบริษัทนี้อยากลงทุนบริษัทนั้นเป็นพิเศษนะครับ แต่ถ้ามาลงทุนผ่านกองทุนรวมเนี่ย เราก็คงต้องทำใจครับว่าการอ่าน Fund Fact Sheet นะครับเข้าไปดูไส้ในเนี่ยมันอาจจะเจอบริษัทที่เราชอบครับ แต่ว่าในการลงทุนในกองทุนกองทุนหนึ่งเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้ลงทุนหุ้นเดียวนะครับ มันก็จะต้องมีหุ้นตัวอื่น บริษัทตัวอื่นเนี่ยเข้ามารวมในกองทุนนั้นด้วยนะครับ แต่ข้อดีของการที่กองทุน1กองทุนเนี่ยกระจายลงทุนในหลายบริษัทเนี่ยนะครับ มันก็ดีในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงครับว่าเราเนี่ยก็ไม่ต้องเอาเงินของเราเนี่ยในการลงทุนเนี่ยไปเสี่ยงกับบริษัทใดบริษัทหนึ่งเป็นพิเศษนะครับและอีกทั้งนะครับการลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยนะครับปกติเนี่ยจะมีผู้จัดการกองทุนที่คอยคัดเลือกหุ้นนะครับในบริษัทที่มีผลประกอบการไม่ดีเนี่ยออกไปจากการลงทุนนะครับคัดเลือกหุ้นใหม่ที่ดูแล้วมีอนาคตสดใสนะครับมีผลประกอบการดีเนี่ยเข้ามาลงทุนสลับสับเปลี่ยนให้เราเองนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปนั่งคอยซื้อหุ้นเองขายหุ้นเองครับเพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยผมก็มองเห็นว่าบริษัทต่างๆเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนผู้นำนะครับเทรนการบริโภคเทรนการใช้จ่ายเทรนการเติบโตของบริษัทต่างๆเนี่ยก็มีการผลัดเปลี่ยนหน้ากันตลอดเวลานะครับการเปลี่ยนแปลงผู้นำของธุรกิจต่างๆเนี่ยก็มีความรวดเร็วมากขึ้นนะครับฉะนั้นมันอาจจะเป็นผลดีก็ได้นะครับที่เรามีผู้จัดการกองทุนคอยสับเปลี่ยนหุ้นให้เรานะครับซึ่งถ้าเผื่อว่ากองใดเนี่ยมีผู้จัดการกองทุนที่มีฝีมือนะครับก็จะทำให้ผลตอบแทนในกองทุนรวมนั้นนะโดดเด่นขึ้นมา ส่วนในรูปของผลตอบแทนนะครับของการลงทุนในหุ้นเนี่ยนะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยการลงทุนในหุ้นนะครับเหมือนเราเนี่ยไปเป็นเจ้าของบริษัท ผลตอบแทนเนี่ยในรูปแรกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มาจากในรูปของเงินปันผลครับเหมือนเราเป็นเจ้าของบริษัทใช่ไหมครับเราเป็นหุ้นส่วนบริษัท บริษัทประกอบการ มีกำไรเนี่ยก็แบ่งกำไรให้กับเราออกมาอยู่ในรูปของเงินปันผลนั่นเอง แล้วก็ผลตอบแทนอีกรูปแบบหนึ่งในการที่เราลงทุนในหุ้นเนี่ยนะครับ ก็เกิดจากส่วนต่างราคานั่นคือ เมื่อหุ้นดังกล่าวเนี่ยเข้าไปในสู่ในตลาดเนี่ยนะครับมันก็จะมีการขึ้นลงของราคาหุ้นนะครับถ้าสมมุติเราสามารถซื้อหุ้นในราคาถูกแล้วก็ไปขายที่ราคาแพงได้เนี่ยอันนี้เราก็จะได้ส่วนต่างของกำไรนะครับ แต่ ในมุมกลับกันเราก็มีโอกาสที่จะขาดทุนจากราคาหุ้นที่ถ้าสมมุติเราเป็นคนเป็นซื้อแพงเรามาขายถูกฉะนั้นเนี่ยการลงทุนในหุ้นเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงของมันอยู่นะครับ แล้วก็การลงทุนในกองทุนรวมหุ้นไทยเนี่ยนะครับก็แน่นอนครับว่า เราก็สามารถเลือกนโยบายการจ่ายปันผลได้ครับมีทั้งกองทุนที่มีนโยบายจ่ายปันผลและก็ไม่จ่ายเงินปันผลครับผม ต่อมานะครับ เรามาดูเนื้อหาในหัวข้อการแบ่งประเภทของกองทุนรวมหุ้นไทยในบ้านเรากันนะครับ สำหรับการแบ่งประเภทของกองทุนรวมหุ้นไทยในบ้านเราเนี่ยนะครับมันมีการแบ่งประเภทกองทุนรวมอยู่2ประเภทใหญ่ๆนะครับ อยู่ที่เงื่อนไขที่เราจะเอามาในการแบ่งนะครับ ถ้าเงื่อนไขแรกเนี่ย หากเราใช้ขนาดของหุ้นที่ลงทุนเนี่ยเป็นตัวตัดสินนะครับในการแบ่งเนี่ยเราก็จะสามารถนะครับแบ่งกองทุนรวมหุ้นไทยเนี่ยได้ออกเป็น3กองย่อยครับก็คือ เป็นกองทุนรวมหุ้นที่เน้นลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่อย่างเดียวนะครับหรือเรียกว่า Equity Large Cap นะครับ อย่างที่ 2 คือเน้นเลยลงทุนในหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กเท่านั้นนะครับ ก็คือเรียกว่า Equity Mid and Small Cap นะครับ แล้วก็อย่างที่ 3 คือ ผสมเลยทั้งหุ้นใหญ่หุ้นกลางหุ้นเล็ก เอาเบลนกันไปเลยนะครับ ผสมกันไปหมดเลยนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่า Equity General นะครับ แต่ถ้าเผื่อเราเอาเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งครับ คือเป็นนโยบายการเลือกหุ้นมาลงทุนในกองทุนเนี่ย ก็สามารถแบ่งได้เป็น 2 ประเภทกองทุนย่อยครับ ก็คือ 1 ก็คือจะมีนโยบายเลือกหุ้นแบบเชิงรุกครับ เน้นสร้างผลตอบแทนที่ชนะดัชนีของตลาดนะครับ อย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าเป็นกองทุนประเภท Active Fund ครับ แล้วอย่างที่2เนี่ยคือเป็นนโยบายการลงทุนนะครับ เชิงรับคือเลือกหุ้นเนี่ยล้อไปตามดัชนีของตลาดนะครับ ซึ่งอย่างเงี้ยเขาก็จะเรียกว่า Passive Fund หรือ Index Fund นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอขยายความในเรื่องของดัชนีหุ้นในประเทศไทยก่อนนะครับ ปกตินะในตลาดหุ้นไทยบ้านเราเนี่ยก็จะมีการสร้างดัชนีขึ้นมาเป็นตัวอ้างอิงนะครับ แล้วกองทุนเนี่ยก็จะ ลงทุนอิงตามดัชนีต่างๆเนี่ยเพื่อสร้างออกมาเป็นกองทุน Passive Fund เหมือนกับแบบว่า ล้อหุ้นนะครับล้อบริษัทเนี่ยตามดัชนีนั้นๆไปเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอนำเสนอดัชนีนะครับหุ้นในประเทศไทยเรานะครับ ว่ามันมี ดัชนีหุ้นอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือดัชนีเซ็ตครับไอ้ดัชนีเซ็ตเนี่ยก็คือ ภาพรวมของหุ้นทั้งตลาดเลยนะครับ ดัชนีที่2เนี่ยเรียกว่าเซ็ต50นะครับ คือในดัชนีนี้เนี่ยจะมีแค่เฉพาะหุ้นที่มีขนาดบริษัทใหญ่ๆ แล้วก็มีสภาพคล่องแค่ 50 ตัวแรก พูดง่ายๆเป็นพี่บิ๊กเบิ้ม 50 บริษัทแรกของประเทศไทย เท่านั้นนะครับที่มาสร้างดัชนีเซ็ต50 นี้ ดัชนีต่อมาคือดัชนีเซ็ต100นะครับ อันนี้จะมี mindset เดียวกับดัชนีเซ็ต50 แต่เพิ่มครับ หุ้นใหญ่และมีสภาพคล่องพี่บิ๊กเบิ้มแต่ขอเป็น100บริษัทแรก ดัชนีต่อมาคือ S-Set ครับ อันเนี้ยจะเป็นพูดง่ายๆก็คือ หุ้นที่ไม่ได้อยู่ในเซ็ต100และเซ็ต50นะครับ แล้วก็มีสภาพคล่อง พูดง่ายๆก็คือเป็นพวกบริษัทเล็กๆนะครับ ระดับกลางระดับเล็กลงมานั่นเอง ต่อมาก็คือดัชนี Set CLMV อันนี้จะเป็นดัชนีที่ เอาหุ้นที่เป็นบริษัทที่มีรายได้จากกลุ่ม CLMV นะครับ CLMV คือ กัมพูชา ลาว เมียนมา แล้วก็เวียดนามนะครับ จะเน้นหุ้นที่มีบริษัทที่มีการประกอบธุรกิจมีรายได้จากกลุ่มประเทศ CLMV เนี่ยเข้ามาอยู่ในดัชนีนี้ครับ ดัชนีต่อมาคือดัชนี Set HD นะครับ อันนี้จะคัดเลือกหุ้นนะครับ ที่มีนโยบายนะครับ ที่มีนิสัยการจ่ายปันผลดีสม่ำเสมอ ออกมา 30 หุ้นแรกครับ ดัชนีต่อมานะครับคือดัชนี SET THSI นะครับก็คือหุ้นบริษัทที่มีการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนครับเป็นการประกอบธุรกิจที่ รักษาสิ่งแวดล้อมมีธรรมาภิบาลอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ดัชนีสุดท้ายนะครับ ก็คือดัชนี SET WB นะครับ ก็คือ เป็นหุ้นบริษัทนะครับที่มีการดำเนินธุรกิจที่แบบนักลงทุนต่างชาติให้ความสนใจนะอะไรพวกนี้เป็นที่ ต้องตาต้องใจของพวกนักลงทุนต่างชาติที่จะเข้ามาซื้อหุ้นพวกนี้นะครับ และนี่แหละครับคือดัชนีทั้งหมด ของดัชนีหุ้นในตลาดหลักทรัพย์บ้านเรานะครับ แต่ดัชนีที่กองทุนรวมหุ้นไทยบ้านเราเนี่ยส่วนมากเนี่ย จะทำกองทุนอิงดัชนีนี้นะครับมากที่สุดเลยก็คือดัชนีเซ็ต50ครับ ดัชนีเซ็ต50เนี่ยหรือ SET 50 Index เนี่ยนะครับเป็นดัชนีที่ สะท้อนนะครับราคาหุ้น50ตัวที่มีขนาดใหญ่ และก็มีสภาพคล่องในการซื้อขายนะครับแล้วก็ดัชนีนี้นะครับเซ็ต50เนี่ย มันจะมีการปรับเปลี่ยนหุ้นนะครับ50บริษัทใหญ่และคล่องเนี่ยทุกๆ6เดือนนะครับฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นการคัดกรองและคัดพันธุ์ไปในตัวครับว่าถ้าบริษัทไหนนะฟอร์มแผ่วผลประกอบการไม่ดีเนี่ย จากที่เคยเป็นพี่บิ๊กเบิ้ม50บริษัทใหญ่เนี่ย ก็อาจจะตกอันดับได้นะหลุดจากโผได้นะครับฉะนั้นนะผมอาจจะพูดได้ว่าดัชนีเซ็ต50เนี่ยจะเป็นดัชนีที่ไม่ได้ยิบโยงว่าจะต้องเป็นบริษัทใดหรือหุ้นใดหุ้นหนึ่งแล้ว มันจะมีการปรับเปลี่ยนมันจะมีการคัดพันอยู่ตลอดเวลาเหมือนเราได้ของสดใหม่และใหญ่อยู่เสมอครับ และแน่นอนครับอย่างที่ผมบอกดัชนีนี้นะครับกองทุนรวมหุ้นไทยเนี่ยใช้อ้างอิงเป็น Passive Fund หรือ Index Fund เนี่ยมากที่สุดนะครับ ทำไมกองทุนรวมหุ้นไทยบ้านเราเนี่ยจึงยึดดัชนีเซ็ต50เนี่ยเป็นการอ้างอิงในการจัดตั้งกองทุนมากที่สุดอย่างแรกก็คือผมมองว่า ดัชนีเซ็ต50เนี่ยมันมีมานานแล้วนะครับและอย่างหนึ่งครับอย่าลืมนะครับว่าเวลาเราจัดตั้งกองทุนเนี่ยเงินของผู้ลงทุนเนี่ยมันมาทั่วสารทิศใช่ไหมครับมากองอยู่ที่ผู้จัดการกองทุนในการที่จะซื้อหุ้นหากเราลงทุนพวกหุ้นตัวเล็กตัวน้อยครับจริงๆแล้วบางทีแบบเม็ดเงินมหาศาลขนาดนั้นเนี่ย มันซื้อหุ้นได้ไม่หมดทุกตัวครับ แต่การซื้อดัชนีเซ็ต50เนี่ยส่วนมากมันจะเป็นบริษัทที่มันมีขนาดใหญ่มากมีสภาพคล่องสูงนะครับมันจึงสามารถรองรับเม็ดเงินขนาดเยอะๆได้นะครับ จึงเป็นดัชนีที่ผู้จัดการกองทุนเนี่ยสะดวกที่จะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนอ้างอิงได้ง่ายที่สุดนะครับ อันนี้ผมขอยกตัวอย่างนะครับหุ้น10อันดับแรกของดัชนีเซ็ต50ให้ทุกท่านดูซิว่ามันเป็นบริษัทใหญ่และบิ๊กเบิ้มจริงหรือเปล่าอันนี้ข้อมูลนะครับได้มาจากเว็บสยามชาร์ตนะครับ ใน หัวข้อสต็อกนะครับแล้วก็ผมก็คัดกรองหุ้นเซ็ต50มานะแล้วก็เลือกไล่อันดับนะครับขนาดของหุ้นเนี่ยจากใหญ่ที่สุดลงมานะครับณวันที่ผมอัดคลิปคือข้อมูลเมื่อวันที่12มีนาคม 2564 บริษัทแรกคือปตท.ครับ บริษัทที่2นะคือหุ้นของบริษัท AOT หรือท่าอากาศยานไทยนั่นเองนะครับสนามบินบ้านเรานั่นเอง อันดับที่3คือ CPO ครับหรือ 7-Eleven นั่นเองนะครับ บริษัทที่4คือ Advance นะครับก็คือ AIS นะครับ บริษัทที่5คือ PTTEP นะครับหรือปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเคมีนะครับ บริษัทที่6นะครับคือบริษัท ปูนใหญ่นะครับปูนซีเมนต์ไทยนะครับ SCC บริษัทที่7คือบริษัทเดลต้านะครับ บริษัทที่8คือบริษัทกัฟนะครับ บริษัทที่9คือธนาคาร SCB หรือไทยพาณิชย์นั่นเอง และบริษัทที่10นะครับจะรู้จักแน่นอนก็คือบริษัท OR บริษัท OR คืออะไรครับคือปั๊มน้ำมันปตท.นั่นเองนะครับ ข้อมูลต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องผลตอบแทนกันบ้างนะครับว่ากองทุนรวมหุ้นไทยเนี่ยมีผลตอบแทนในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ ซึ่งผลตอบแทนนะครับของกองทุนรวมหุ้นไทยเนี่ยที่ผมได้นำมาแสดงให้ทุกท่านทราบนะครับเป็นผลการดำเนินงานกองทุนรวมแบบเปอร์เซ็นไทล์นะครับจากสมาคมบริษัทจัดการลงทุน AIMC นะครับและข้อมูลเนี้ยนะครับ จะเป็นข้อมูลที่จัดทำเอกสารมาเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 64 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ สำหรับเนี่ยท่านใดนะครับมีความสนใจอยากจะลองโหลดเอกสารนี้มาดูนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับว่าค้นหาอย่างไรนะครับ สำหรับการหาข้อมูลนะครับก็ให้เราเข้านะครับอาจจะเสิร์ช Google ก็ได้ครับคำว่า AIMC นะครับหรืออาจจะเข้าพิมพ์เข้ามาที่ AIMC นะครับ .or.th นะครับก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์หน้านี้นะครับจากนั้นเนี่ยให้เราเลือกที่ผลการดำเนินงานกองทุนนะครับ แล้วก็เลือกที่ผลการดำเนินงานเปอร์เซนไทล์ครับ เมื่อคลิกเข้ามานะครับ มันก็จะปรากฏ หน้านะครับข้อมูลผลการดำเนินงานแบบเปอร์เซนไทล์นะครับซึ่งเขาเนี่ย ได้ทำนะครับจะมีการอัปเดตเอกสารเนี่ยทุกๆสิ้นเดือนนะครับ และเอกสารล่าสุดเนี่ยก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะครับที่ผ่านมานะครับผมจะลองโหลดเอกสารนี้ให้ทุกท่านดูนะครับ อันนี้คือหน้าตาของเอกสารนะครับ ของการจัด ผลตอบแทนแบบเปอร์เซนไทล์นะครับจากสมาคมบริษัทจัดการกองทุนนะครับ วิธีการอ่านนะครับผมขออธิบายแบบคร่าวๆนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยทาง AIMC นะครับก็จะมีการแบ่งประเภทกองทุนออกมาว่าเป็นประเภทใดๆๆบ้างนะครับแล้วส่วนนะครับ ในส่วนของ ช่วงนี้นะครับ จะเป็นช่วงผลตอบแทนนะครับวิธีการอ่านนะครับสมมุติว่าอันนี้เป็นกองทุนรวมหุ้นพวก Aggressive Allocation นะครับวิธีการอ่านก็คือเขาเนี่ยจะเอาผลตอบแทนของกองทุนรวมที่อยู่ในหมวดนี้ทั้งหมดเลยทุกบลจ.นะครับมาทำเปอร์เซนไทล์นะครับ แล้วเขาก็มาทำการจัดอันดับครับ 5TH percentile เนี่ยหมายความว่า เหมือนเราอยู่ในห้องเรียนอะแล้วเป็นพวกสอบอันดับดี 5 อันดับแรกอะ ถ้าในห้องมี 100 คนนะ คือพวกที่หัวดีสอบดีผลตอบแทนดีเนี่ย 5 อันดับแรกเนี่ย ถ้าเป็นกองทุนพวกนี้นะ aggressive allocation เนี่ย 3 เดือนเนี่ยได้ถึง 17% นี่คือค่าเฉลี่ยของพวกสอบหรือผลตอบแทนดี 5 คนแรกนะครับ 6 เดือนได้เท่านี้1 ปีได้เท่านี้ 3 ปีได้เท่านี้ 5 ปีได้เท่านี้ 10 ปีได้เท่านี้นะครับ อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ อันนี้วิธีการอ่านมาคร่าวๆนะ แล้วเขาก็ลดหลั่นลงมาครับ พวกสอบได้ 25 อันดับแรกเฉลี่ยเท่าไหร่ผลตอบแทนนะครับ 6 เดือน 1 ปี 3 ปี 5 ปี 10 ปี ลดหลั่นลงมาพวกกลางๆนะก็เรียกว่าพวกบ้านๆกลางๆของสังคมนะ อยู่อันดับเปอร์เซ็นต์ไทที่ 50 เนี่ยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ อันเนี้ยถ้าอย่างเป็น 95 TH percentile เนี่ยคือพวกอันดับท้ายๆแล้วในห้องนะครับมีอยู่100คนไอ้นี่สอบได้อันดับ 95 96 97 98 99 100 แล้วก็มาดูได้ว่าค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ อันนี้คือวิธีการอ่านแบบคร่าวๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาข้อมูลเปอร์เซ็นต์ไทกองทุนรวมหุ้นไทยเนี่ยไปนำเสนอให้ทุกๆท่านเนี่ยลองดูว่าเอ้ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยกองทุนรวมหุ้นไทยเนี่ยมีผลตอบแทนอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งในผลตอบแทนแบบเปอร์เซ็นต์ไทของกองทุนรวมหุ้นไทยนะครับ ผมได้ทำการตัดข้อมูลออกมานำเสนอนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ อันนี้เป็นกองทุนรวมหุ้นไทยประเภทเนี่ย Equity Large Cap คืออะไรครับ กองทุนรวมหุ้นใหญ่นั่นเองของประเทศไทย ดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้คือผลตอบแทนนะครับ 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี 3 ปี 5 ปี แล้วก็ 10 ปีครับ พวกที่ทำผลตอบแทนดีๆเนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่า 5 อันดับแรกๆเนี่ย ช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีผลตอบแทนเฉลี่ยถึง 16% ต่อปี 6 เดือนคือ 35% 1 ปีคือ 25% เยอะมากเลยนะครับ แต่ 3 ปีเนี่ยขนาดผลตอบแทนดีๆแล้วนะ ของพวกกองทุนที่มีผลตอบแทนดีๆ ยังติดลบอยู่ถึง 0.16% คือเท่าเกือบเท่าทุนเลยนะครับ แล้วเฉลี่ย 5 ปีล่ะผลตอบแทนเท่าไหร่ อ๋อ 7.9% 10 ปีได้ 8.5% นะครับ ระดับกลางๆล่ะ ระดับกลางๆนะ พวก เปอร์เซ็นต์ไทยที่ 50 ถ้าเฉลี่ย 3 เดือนเนี่ยได้ 5% 6 เดือนได้ 12% 1 ปีได้ 7.9% นะครับ 3 ปีติดลบ 6% 5 ปีได้ 3.9% และก็ 10 ปีได้ 6% จากตรงนี้จะเห็นได้ว่าเฮ้ยกองทุนรวมหุ้นใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยนะผมขอดูพวกข้อมูลยาวๆแล้วกันเนาะ ในรอบ1ปีที่ผ่านมาเนี่ย ดีที่สุดเนี่ยได้ 25% แต่ก็มีกองที่เลือกหุ้นแบบแย่ๆด้วยนะ ผู้จัดการกองทุนนี่คงจะเลือกหุ้นผิดตัวอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับพวกที่ดีได้ตั้งบวก25ไอ้พวกที่แย่ที่สุด ติดลบ 0.16% เห็นไหมครับว่าการเลือกกองทุนนะครับแต่ละกองเนี่ยก็มีผลเช่นเดียวกันนะครับ มาดู3ปีนะ3ปีเนี่ยยังมี ผลติดลบเลยนะไม่ว่าจะเป็นผลกองทุนที่มีผลตอบแทนดีเยี่ยมเนี่ยก็ยัง มีผลตอบแทนที่ติดลบครับ5ปีเนี่ย ไอ้กองทุนที่เป็นพวกกลุ่มแย่ๆเนี่ยยังมีโอกาสติดลบอยู่เลยนะแต่ถ้า10ปีเนี่ยไม่ว่าเราจะเลือกได้กองทุนที่เป็นพวกหัวกะทิหรือแบบท้ายตารางเนี่ย เฮ้ยก็ผลตอบแทนเป็นบวกเสมอนะแต่ไอ้พวกท้ายๆก็ได้แค่ประมาณสัก 4.9 ตีซะ 5% ไอ้พวกบนๆก็ได้อยู่ประมาณสัก 8.5% ต่อมาเรามาดูพวกกลุ่มหุ้นพวก mid and small cap คือพวกหุ้นกลางหุ้นเล็กบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับกองทุนรวมหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยส่วนมากนะครับในตลาดบ้านเราเนี่ยจะยังมีอายุการเปิดกองทุนเนี่ยไม่ถึง10ปีนะก็เลยไม่มีเปอร์เซ็นต์ไทที่10ปีให้ดูนะครับ ขอดูที่ผมขอดูอย่างนี้แล้วกันนะไอ้3เดือน6เดือนผมขอตัดไปเลยขอดูที่1ปี3ปี5ปีเลยแล้วกัน ใน1ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าที่เขาบอกตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยแย่ๆนะแต่เชื่อไหมว่ากองทุนรวมหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยปีที่ผ่านมานะครับ เฉลี่ย1ปีเนี่ยโหผลตอบแทนเนี่ยดีที่สุดเนี่ยบวกถึง 61% นะ ขนาดพวกท้ายตารางยังได้บวก 28% นะ เยอะนะครับ แล้ว3ปีล่ะโอ้ถ้า3ปีเนี่ยดีที่สุดเนี่ยเฉลี่ยบวก 3% นะครับถ้าแย่ที่สุดเนี่ยติดลบ ปีละ 8.8% นะแล้วส่วน5ปีล่ะ5ปีเนี่ยถ้าเป็นหุ้นกลางหุ้นเล็กนะ จากข้อมูลในอดีตเนี่ย ไม่มีติดลบนะ ไม่มีติดลบนะขนาดแย่ที่สุดเนี่ยได้อยู่ 3.2% แต่ถ้าดีที่สุดเนี่ยได้ถึง 9.3% เลยนะครับ ผลตอบแทนนะครับของ อีกประเภทหนึ่งครับคือกองทุน Equity General ก็คืออะไรครับก็คือรวมเลยหุ้นทั้งเล็กทั้งใหญ่รวมกันผสมหมดนะ1ปีเป็นอย่างไรนะครับ1ปีที่ผ่านมาพวกกองทุนดีๆได้บวก 26% นะครับถ้าอย่างแย่ๆเลยนะก็บวกอยู่ 0.82% นะครับถ้า3ปีล่ะ3ปีขนาดดีที่สุดนะ ยังติดลบ 0.15% นะครับ แล้วก็แย่ที่สุดเนี่ย บวกอยู่ 9.81% นะครับ5ปีดีที่สุดเนี่ยบวกอยู่เฉลี่ยปีละ 7.6% นะครับแล้วก็แย่ที่สุดเนี่ยติดลบอยู่ 0.19% เนี่ยขนาด5ปีนะ ลงทุนมา5ปีเนี่ยขนาดถ้าเราเลือกหุ้น Equity General นะกลุ่มพวกนี้ยังมีโอกาสติดลบอยู่เลยนะ ถ้าเจอกองทุนที่เลือกหุ้นไม่ดีนะ แต่ถ้าเผื่อ10ปีเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า ถ้า10ปีนะ ดีที่สุดเนี่ยได้ 8.5% นะครับ แต่ถึงแย่ๆเลยก็ยังได้บวกอยู่นะครับท้ายตารางแย่ที่สุดก็ยังได้บวกอยู่ 3.03% ต่อปีนะครับ แล้วก็ผลตอบแทนอีกประเภทกองสุดท้ายนะครับของหุ้นไทยเนี่ยที่ผมเอามาก็คือ เป็นพวกกองทุนดัชนีเลย อิง SET 50 Index Fund นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ กองในรอบ1ปีเนี่ยที่ผ่านมานะครับดีที่สุดนะได้บวกอยู่ 5.6% แย่ที่สุดเนี่ย ก็คือ ได้แค่ 4.07% นะครับ ถ้า3ปีเนี่ยนะครับดีที่สุดคือติดลบ 5.8% นะครับ ถ้าติดลบแย่ที่สุดเนี่ยก็คือติดลบ 6.63% นะแต่ถ้าเผื่อว่าเป็นผลตอบแทน5ปีเนี่ยโอเคพวกกลุ่มดีๆที่สุดเนี่ยบวกอยู่ 4.6% นะครับ แย่ก็ได้บวก 3.5% 5 ปีนี้ไม่มีติดลบนะ แล้วส่วน10ปีล่ะ10ปีเนี่ยโอ้โหดีที่สุดได้ 6.39% นะครับ แต่แย่ที่สุดเนี่ยก็ยังได้บวก 5% สังเกตเห็นอะไรอย่างหนึ่งไหมครับว่าส่วนต่างของผลตอบแทนเนี่ยของกลุ่มที่ดีที่สุดกับกลุ่มที่แย่ที่สุดในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยนะครับไม่หนีห่างกันมากไม่เหมือนผมขอย้อนไปดูพวกหุ้นธรรมดานะที่ไม่ได้อิงดัชนีนะ กลุ่มหุ้นธรรมดาเห็นไหมครับว่าดีที่สุดเนี่ยก็ดีใจหายเลยบวก26แย่นี่ก็โอ้โหแทบไม่ได้อะไรเลยไอ้นี่ติดลบก็ติดลบอยู่แค่ 0.1 ไอ้พวกแย่ก็ติดลบไปยัน9เลยอะไรประมาณนี้หรืออย่าง5ปีเนี่ยดีที่สุดโอ้โหบวกตั้ง 7.6% ต่อปีแต่ตัวที่แย่นี่ยังติดลบอยู่เลยอ่ะ 0.19% ทำไม กองทุนที่อิงดัชนีเซ็ต50ผลตอบแทนไอ้กลุ่มที่หัวตารางแล้วก็ท้ายตารางจึงไม่ห่างกันมากครับ เพราะว่าไอ้กองทุนพวกนี้มันไม่ได้ใช้ฝีมือผู้จัดการกองทุนในการเลือกหุ้นนั่นเองครับ เพราะว่าผู้จัดการกองทุนมีหน้าที่อย่างเดียวคือเซ็ต50อ่ะมันมีหุ้นอะไรบ้างวะ50ตัวที่เขาประกาศมาเปลี่ยนทุกๆ6เดือนก็ลงทุนไปตามนั้นเวทน้ำหนักการลงทุนเม็ดเงินไปตามดัชนีคือเหมือนแบบผู้จัดการกองทุนไม่จำเป็นต้องคัดเลือกหุ้นไม่จำเป็นต้องใช้สมองในการตัดสินใจเลือกหุ้นฉะนั้นเนี่ยในทุกๆกองทุนไม่ว่าจะออกมาจากบลจ.ไหนจะถือหุ้นในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันแบบมากๆเนื่องจากจะต้องอิงตามดัชนีเซ็ต50นั่นเองมันจึงส่งผลให้ผลตอบแทนของกองทุนรวมในกลุ่มของเซ็ต50เนี่ย ไม่หนีห่างกันมากแต่ถามว่าเอ้าถ้ามันลงทุนกันเหมือนกันเป๊ะๆนะทำไมมันยังมีความแตกต่างในเรื่องผลตอบแทนก็เกิดจากครับบางกองทุนเก็บค่าธรรมเนียมเยอะ บางกองทุนเก็บค่าธรรมเนียมน้อย อันเนี้ยมันก็เป็นตัวตัดทอนนะครับผลตอบแทนของกองทุนรวม ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าจะเลือกกองทุนเซ็ต50เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในเมื่อเราไม่จำเป็นต้องใช้ ฝีมือของผู้จัดการกองทุนเนี่ยผมก็จะเน้นว่าเราจะต้องเลือกกองทุนที่เก็บค่าธรรมเนียมหรืออัตราค่าใช้จ่ายรวมเนี่ยน้อยที่สุดนะครับที่เราดูลักษณะทั่วไปของกองทุนรวมหุ้นนะครับแล้วก็ดูผลตอบแทนที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเราจะได้ข้อสรุปอะไรบ้างนะครับ ข้อสรุปของกองทุนรวมหุ้นไทยครับอย่างแรกเลยเนี่ย หากเราเลือกแยกประเภทที่จะลงทุนตามแบบของ AIMC เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่4แบบให้เลือกใช่ไหมครับก็คือ1เนี่ยก็คืออาจจะเน้นไปที่หุ้นใหญ่อย่างเดียว2เนี่ยก็คือเป็น หุ้นที่มีขนาดกลางขนาดเล็กเท่านั้น3เนี่ยอาจจะเป็นรวมหุ้นไทยทั่วไปเลยก็คือทั้งใหญ่ทั้งเล็กทั้งกลางเอามารวมกันเลยหรือ อันที่4เนี่ยก็คือไป เอาเป็นพวกแบบอิงดัชนีไม่ต้องใช้ฝีมือผู้จัดการกองทุนดีกว่า ข้อสรุปข้อที่2ครับคือผมมองว่าการลงทุนในกองทุนรวมหุ้นไทยเนี่ย จะเห็นได้ว่าในระยะเวลา3และ5ปีเนี่ยที่เราเห็นนะครับ ยังมีโอกาสที่จะเจอกองทุนที่มีผลตอบแทนติดลบนะถ้าเราแบบว่าดวงซวยโอ้โหไปเจอพวกกองทุนแบบ ผลประกอบการแบบแย่ๆนะเจอผู้จัดการกองทุนไม่เก่งอะเลือกหุ้นผิดอะนะครับ เราก็ยังมีโอกาสติดลบนะครับฉะนั้นเนี่ยผมจึงมองว่าการ ลงทุนกองทุนรวมหุ้นไทยเนี่ย ระยะเวลา 3-5 ปียังไม่ใช่ระยะเวลาที่ปลอดภัยในการลงทุนครับ จึงมาเป็นข้อสรุปข้อที่3ครับที่ผมมองเห็นก็คือแต่ถ้าเผื่อว่าการลงทุนกองทุนรวมหุ้นไทยที่เราดูผลตอบแทนเมื่อกี้ที่ผ่านมานะ เฮ้ยแต่ถ้าเผื่อว่าเป็นพวกผลตอบแทนเฉลี่ย10ปีขึ้นไปนะ ผลตอบแทนเนี่ยเป็นบวกทุกกองนะ แล้วก็เราสามารถคาดหวังได้ครับอยู่ในระดับประมาณสัก ดีที่สุดเมื่อกี้เราเห็นเท่าไหร่ประมาณสัก 8.5% นะครับอย่างแย่ๆเนี่ยก็ได้อยู่ประมาณสัก 6% ฉะนั้นเนี่ยผมจึงอาจจะคาดหวังอยู่ประมาณสัก 6-8% ในการลงทุนหุ้นไทยในระยะยาวประมาณสัก10ปีขึ้นไปครับ และนี่แหละครับคือข้อสรุป ในการที่เราจะลงทุนกองทุนรวมหุ้นไทยตามแนวความคิดของผมฉบับแบบบ้านๆเนี่ยนะครับยังไงเนี่ย คลิปหน้านะครับผมจะพาทุกท่านเนี่ยไปลองดูคัดกรองหุ้นไทยนะครับว่า เราจะเลือกกองทุนหุ้นไทยอย่างไรนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม